ถ้ามีคนบอกว่า ให้คุณฆ่าแม่ของคุณทิ้งซะ คุณจะทำยังไงครับ แม่ผมเป็นผู้หญิงสวยอวบฮะ แม่เป็นคนซื่อๆแม่เป็นคนคุยเก่ง แม่เป็นคนเก่งมากอุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่เลิกเบิกไม่คิดผิดไม่แค้นตายแทนลูกได้คือแม่ผม ผมผูกพันกับแม่มากครับจนมีวันหนึ่งที่ผมต้องไปทำงานที่ภูเก็ตสิบสองปีที่ผมห่างจากอกแม่มา แต่ผมก็ยังทำหน้าที่ลูกที่ดีในฐานะหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวมาตลอด ผมโทรหาแม่บ่อยพอๆกับขับรถสิบกว่าชั่วโมงกลับมาหาแม่ที่กรุงเทพบ่อยๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่นั่งเครื่องบินก็ติดอยู่เรื่องสองเรื่องฮะเรื่องแรกก็คือติดประตูเครื่องบิน อีกเรื่องหนึ่งก็คือติดเก้าอี้นั่งไม่ได้ ผมก็เลยเลือกขับรถมาหาแม่ แม่อายุมากขึ้นเรื่อยๆอายุมากขึ้น แม่ป่วยครับแต่แม่กลัวผมห่วงแม่ไม่บอกแม่ไม่บอกใครจนวันหนึ่งเนี่ย แม่ก็โทรมาที่โทรศัพท์ผม ฮัลโหลแมน กลับมาหาแม่หน่อย แม่ไม่ไหวแล้วลูก ผมทิ้งทุกอย่างในชีวิตทันทีแล้วรีบกลับมาหาแม่ที่กรุงเทพ คุณครับ สภาพแม่ที่ผมเห็น ไม่ใช่แม่ที่ผมรู้จัก สิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องของแม่กำลังบอกผมว่าแม่ กำลังจะตาย ทุกคน ลงความเห็นแล้วว่า จะให้ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนคนนี้ ลูกรักของแม่ เป็นคนไปปิดสวิตช์เครื่องกระตุ้นชีวิตนั้น นั่นหมายความว่าถ้าผมทำแบบนั้น ความรู้สึกที่ว่าผมฆ่าแม่ จะอยู่ในชีวิตผมตลอดไป ผมเลือกที่จะคุยกับแม่ครับ ผมนั่งลงข้างๆแม่ จับมือแม่ขึ้นมา แม่ ไอ้อ้วนของแม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ แมนกลับมาแล้ว แม่ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่สามารถตอบสนองอะไรได้ บีบมือผมครับ ผมสัญญาอะไรกับแม่เยอะ ผมคุยอะไรกับแม่เยอะมาก จนแรงบีบที่มือแม่ ค่อยๆเบาลง เบาลง และแม่ไม่ตอบสนองอะไรอีกแล้ว แม่ครับ ไม่ต้องมีใครปิดสวิตช์แม่แล้วนะ แม่ไปเอง วันนี้คุณยังมีแม่ไหมครับ?
บอกรักแม่ของคุณให้บ่อยเท่าสุดที่สุดเท่าที่คุณจะบ่อยได้ กอดแม่ของคุณทุกครั้งที่มีโอกาส ถามว่า ผมรักแม่แค่ไหน ผมไม่บอกพวกคุณหรอก จนถึงวันหนึ่ง ที่ผมที่ผมมีโอกาสได้เจอแม่อีกครั้ง ผมจะเข้าไปกอดแม่ แล้วกระซิบบอกข้างๆหูแม่ ว่าผมรักแม่มากแค่ไหน คนเดียว